เฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษทั้ง 3 ระดับชั้น คือชั้นป.6 ชั้นม.3 และชั้นม.6 เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผมนะ59 แล้วนะครับนะหนังสือ Smile 4นะครับ นั่นก็คือคำสั่งบอกว่าให้ read ให้อ่านนะครับ and และให้ row นะครับ row line นะครับผมให้ลากเส้นนะครับ to เพื่อที่จะนะครับ match จับคู่นะครับ the description description แปลว่าการเขียนบอกรายละเอียดนะครับ with กับนะครับ the sport กับกีฬานั้นๆ ก็คือกีฬาอะไรนะครับที่เขาบอกรายละเอียดเอาไว้ ข้อที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ it is fast มันเร็วนะครับ แปลอย่างนี้เลยนะครับ is ไม่ต้องแปลนะครับนะเพราะ fast เป็นคำคุณศัพท์คำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นและ verb to be ไม่ต้องแปลนะครับ มันเร็ว หมายถึงว่ากีฬาชนิดนั้นนะครับ ต้องเล่นแบบเร็วๆ You jump high you คุณนะครับ jump กระโดดนะครับ high สูง คุณต้องกระโดดให้สูงนะครับ มาเล่นกีฬาชนิดนี้ You wear a helmet แล้วคุณก็ต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับนะ กีฬาที่ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับ และ วิ่งให้เร็วนะครับ และต้องกระโดดด้วยนั่นก็คือ skateboarding นะครับ ข้อที่สองครับ there are แปลว่ามีนะครับ ตามด้วยคำนามพหูพจน์นะครับ ก็คือ nine player นะครับ มีผู้เล่น 9 คนนะครับ on the team ในแต่ละทีม อย่าไปแปลว่าบนทีมนะครับนะ คือคำบุพบทก็ใช้ on ก็จริง แต่เวลาเราแปลเราอย่าไปแปลว่าบนทีม หรือเราแปลว่าแต่ละทีมมีผู้เล่น 9 คน แปลอย่างนั้นก็ได้นะครับ แล้ววิธีการเล่นนะครับ you hit คุณต้องตีนะครับนะ the ball ตีลูกบอลนะครับ ลูกบอลนะครับนะแหมคุณครูก็ออกเสียงแต่ภาษาอังกฤษ นะภาษาอังกฤษออกเป็นบอลภาษาไทยออกเป็นบอลนะครับนะคุณตีลูกบอล with กับนะครับ the bat ก็คือไม้ตีนะครับ แล้วก็วิ่งตีเสร็จวิ่งนะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แต่ในที่นี้บางคนก็อาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับนะ ก็คือเบสบอล There are แปลว่ามีเช่นเคยนะครับ six players นะครับ ผู้เล่น 6 คนนะครับ on the team ในแต่ละทีมนะครับ วิธีเล่นก็คือ you throw and hit the ball นะครับ คุณต้องโยนหรือขว้างนะครับ ลูกบอลก่อนนะครับ แล้วถึงจะตีหรือตบนะครับ over the net over แปลว่าเหนือนะครับ the net ก็คือตาข่าย โยนลูกบอลแล้วตบเหนือตาข่ายนั่นก็คือ volleyball นะครับ ข้อ4ครับ there are แปลว่ามีครับ 11 11 players นะครับ ผู้เล่น 11 คนนะครับ on a team ในแต่ละทีม วิธีเล่นก็คือ you kick the ball นะครับ คุณเตะนะครับนะลูกบอล you can't catch the ball นะครับ คุณไม่สามารถจับลูกบอลได้นะครับ ลูกบอลได้ก็คือเล่นฟุตบอลนั่นเอง You hit the ball นะครับ คุณตีบอลนะครับนะ with the racket ด้วยไม้ racket นะครับ over the net เหนือตาข่ายนะครับ กีฬาที่ใช้ไม้ตี ลูกบอลนะครับนะด้วยไม้แร็กเก็ตนะครับนะ แล้วก็มีตาข่ายด้วยนะครับในที่นี่มีกีฬาชนิดที่คอยเลือกนะครับนะก็คือเทนนิสนะครับในที่นี่ นะครับเทนนิสนี่ใช้เรียกว่าไม้แร็กเก็ตนะครับนะแต่ถ้าใช้ไม้แบตนะครับ BAT นะครับคือปิงปองนะครับนะ ปิงปองใช้ไม้แบตเขาเรียกแบตนะครับ BAT แบต ภาษาอังกฤษนะครับนะไม่ใช่ไม้แบดมินตันนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับความหมาย โอเคครับนี่คือคำแปล ข้อที่4ครับ look ให้ดูนะครับ and และ complete ทำให้สมบูรณ์นะครับผมนั่นก็คือ what is he หรือ she doing นะครับ เป็นประโยค present continuous tense นะครับเดี๋ยวคุณครูเขียน ประโยค present continuous ให้หน่อยนะครับโครงสร้างก็คือประธานนะครับนะประธาน บวก is am หรือ are นะครับนะ is am หรือ are ตัวใดตัวหนึ่งนะครับนะถ้าประธานเป็นเอกพจน์ก็ is นะครับประธานเป็นอะไรก็ am ประธานเป็นพหูพจน์ก็ are แล้วบวกด้วย verb ing นะครับเขาเรียกว่าโครงสร้างของ present continuous tense นะครับ ถ้าลูกๆจำเรื่อง tense ได้ด้วยนะครับก็จะง่ายในการเรียนนะครับนะ ดังนั้นเมื่อก็ถามว่า what is he หรือ she doing นะครับก็แปลว่าเขาหรือหล่อนกำลังทำอะไร ดังนั้นเวลาตอบเราก็ตอบเห็นไหมครับโซนย่าเนี่ยเป็นเอกพจน์นะครับก็ต้อง he's hitting นะครับกำลังตีตีอะไรครับตี the volleyball นะครับตีลูกวอลเลย์บอล เห็นไหมครับ แล้ว hit นะครับนะ hit hit เนี่ยเวลาเติม ing นะครับหลักการเติม ing นะครับเมื่อคำลงท้ายด้วยตัว t เสียงสั้นนะครับและตามหลังด้วยสระนะครับนะต้องเพิ่มตัว t เข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับนะ เพิ่มเป็น2ตัวนะครับ ข้อที่2นะครับ they are จุดจุด a race นะครับแปลว่าพวกเขากำลังวิ่งแข่งขันนะครับนะก็ใช้เป็น they are running นะครับนะแทน สูตรตามที่คุณครูบอกนะครับ they เป็นประธานเป็นพหูพจน์นะครับต้องคู่กับ are นะครับ แล้วก็กริยาก็ต้องเติม ing นะครับ run เป็น running เหมือนเดิมนะครับ run ก็ต้องเติมตัว n เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ข้อที่2ครับ Kim is sleeping นะครับคิมกำลังนอนนะครับนะกำลังนอนหลับก็ is sleeping Max นะครับนะ ภาพบังไปเส้นนิดหนึ่งเดี๋ยวคุณครูต้องเอาป้ายนี้ออกนะครับนะ เอาเป็นว่าป้ายมาขึ้นไว้ข้างบนดีกว่านะครับนะ ให้ได้เห็นภาพวิ่งนิดหนึ่ง ภาพนี้นะครับนั่นก็คือเขากำลังเข้าเส้นชัยนะครับนะเมื่อเข้าเส้นชัยก็เรียกว่ากำลังชนะนะครับนะ ก็ต้องเป็น is winning นะครับ is winning แปลว่ากำลังชนะนะครับผม นะ แม็กกำลังชนะชนะอะไรครับ ชนะ the race แปลว่าชนะการแข่งขันวิ่งนะครับนะ race แปลได้สองอย่างนะครับ แปลว่าการแข่งขันเฉยๆก็ได้ แต่ในที่นี้ตามภาพก็คือแข่งขันวิ่งนะครับ Ken is kicking a ball นะครับ นี่อาจจะทับนิดหนึ่งนะครับ คิมกำลังเตะลูกฟุตบอลนะครับ หรือลูกบอลนะครับ ก็เป็น is kicking ส่วนจอห์นนะครับกำลังทำการบ้านนะครับ ก็ใช้ is doing นะครับนะ จบเลยนะครับ ครูไปเร็วเลยนะ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.